สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับ วันนี้ก็สิมาแนะนำหัวนาคจาก ซี เอ็น ซี งานผมเองครับ ก็ผมเห็นงานอย่างละเอียดครับ ผ่านบ่ผ่านก็พี่น้องซอยมาติชมกันได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยัง ยังบ่ทันได้พร้อมเฮ็ดขายปานใดครับ ขอปรับปรุงอีกจักหน่อยครับ สิได้ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องสายพิณ คนอีสานบ้านเฮานำครับ สำหรับสองหัวนี่เป็นพยุงกับมะลิดครับ หัวดำเป็นมะลิด หัวพยุงนี่ผมอัด อัดไม้สามชิ้นครับเข้าไป ก็สิเป็นไม้สองฝั่งครับ สิเป็น สีแดง สีแดงก็สิเป็นพยุงครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็น พยุงคือกันครับ แต่ว่าช่วงกลางสีขาวน่ะ ผมอัดเมเปิลเข้าไปครับ ความละเอียดก็สิประมาณนี้ครับ ผ่านบ่ผ่านก็ ติชมเข้ามาในช่องนะครับ งานสิประมาณนี้ครับ ใช้เวลาแกะประมาณสี่ชั่วโมงครับ แต่ว่าผมก็สิเฮ็ด ขายอยู่ดอก แต่ว่าแห่ง ราคานี่ ก็สิ หลายเติบอยู่ครับ เพราะว่าผมก็สิแกะจากงานหมู่นี้เลย คันได้ก็ได้งามไปเลยครับ ให้มันคุ้มกับค่าเสียเวลาค่า เงินพี่น้องเพื่อ พี่น้องได้อุดหนุนกัน คันผมเฮ็ดจำหน่ายนี่ผมอาจสิพ่นพ่นให้พร้อมครับพ่นแล้วก็แต่งให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าสำหรับราคานี่ ถ้าเบิ่งค่าไฟก่อน เพราะว่าแต่ละหัวนี่ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับ สิคุ้มค่าไฟบ่ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ช่องให้นำครับ ขอบคุณพี่น้องสายพิณอีสานบ้านเฮา ที่เขามารับชมครับ ขอบคุณครับ